คนอยากมีบ้านฟังด่วนเลยค่ะ เพราะนาทีนี้ทางภาครัฐกำลังแจกสิทธิประโยชน์สำหรับคนอยากมีบ้านกันแบบจุกๆ จะมีอะไรกันบ้างติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะนับว่าเป็นนาทีทองสำหรับคนอยากมีบ้านเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าในเวลาเดียวกันนี้เนี่ยทางภาครัฐกำลังมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์กันแบบชุดใหญ่เลย และมาตรการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนอยากมีบ้านอย่างเราๆเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันถึง 3 หัวข้อใหญ่ๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็เป็นเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็การจดจำนองอาคารที่อยู่อาศัยค่ะ โดยสำหรับค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะก็มีการปรับลดค่าธรรมเนียมจากล้านละ 20,000 บาทเป็นล้านละ 100 บาทเท่านั้น และในส่วนของการจดจำนองก็ลดค่าธรรมเนียมจากล้านละ 10,000 บาทเป็นล้านละ 100 บาทค่ะ โดยในการปรับลดค่าธรรมเนียมนี้นะคะก็สำหรับราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน 7 ล้านบาท และวงเงินจำนองไม่เกิน 7 ล้านบาทเช่นกันค่ะโดยในการลดค่าธรรมเนียมที่ว่านี้นะคะก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะและประเด็นที่2นะคะเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่กำลังจะปลูกสร้างบ้านขึ้นใหม่ค่ะโดยจะสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะเป็นจำนวน 10,000 บาทสำหรับค่าก่อสร้างทุกๆ 1 ล้านบาทรวมกันแล้วจะสามารถนำมาใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะหรือเท่ากับค่าก่อสร้างสูงสุดนะคะที่สามารถนำมาใช้สิทธิลดหย่อนได้ก็อยู่ที่ 10 ล้านบาทเลยทีเดียวทั้งนี้ก็จะเป็นการจำกัดนะคะสำหรับค่าก่อสร้างบ้านจำนวน 1 หลังเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะต้องเป็นค่าจ้างก่อสร้างที่ได้จ่ายจริงตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 แล้วก็จะต้องเป็นสัญญาจ้างนะคะที่ได้มีการเริ่มต้นสัญญาแล้วก็ได้ดำเนินการจริงในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนอกจากนี้นะคะสัญญาก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องมีการชำระอากรสแตมผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ผู้ว่าจ้างเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะและสิทธิประโยชน์ที่ 3 นะคะนั่นก็คือการให้เราจ่ายดอกเบี้ยผ่อนบ้านแบบถูกๆผ่านสินเชื่อของธนาคารออมสินและธอส.ค่ะสำหรับธอส.นะคะก็มีอยู่ด้วยกัน 2 โครงการค่ะโครงการแรกเนี่ยจะชื่อว่า Happy Home นะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยจนถึงรายได้ปานกลางโดยเฉพาะเลย วงเงินกู้สูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 3 ล้านบาทต่อรายแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจะคงที่อยู่ที่ 3% ต่อปีต่อเนื่องถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะโดยสามารถยื่นคำขอกู้นะคะได้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินค่ะ ถัดมาเป็นโครงการ Happy Life ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ โดยจะมีวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 2,500,000 บาทต่อราย แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ 2.98% ต่อปีสำหรับ 3 ปีแรกค่ะ โดยสามารถยื่นคำขอกู้เข้ามานะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 เป็นต้นไป จนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินค่ะ และสำหรับธนาคารออมสินนะคะ ก็มีโครงการที่ชื่อว่าสินเชื่อบ้านออมสินเพื่อประชาชนสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ โดยจะมีวงเงินกู้สูงสุดต่อรายอยู่ที่ 7 ล้านบาทเลยทีเดียว และอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 2.95% สำหรับ 3 ปีแรกค่ะ โดยสามารถยื่นคำขอกู้เข้ามาได้ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2567 จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินเช่นกันค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ ก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ ก็คงจะสามารถตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยละค่ะ ถ้าหากไม่อยากจะพลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ แล้วก็เคล็ดลับดีๆในการวางแผนการเงินแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทาง Spotlight แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดี episode หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ